ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ ตอนที่สี่ แสงแห่งความเมตตา อี พี สี่จุดสอง เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ เดอิสุเกะ อากิสึกิ หัวหน้ายุวชนชาย จะต้องออกเดินทาง ไปนิวยอร์กแต่เพียงลำพัง เพื่อไปดูงานที่บริษัทนิวยอร์กไทม์ ในฐานะหัวหน้ากองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์เซเคียว เนื่องจากหนังสือพิมพ์ที่สอนมนุษย์ให้เอาชนะต่อความทุกข์ทรมานนั้นแทบไม่มีเลย ภาระหน้าที่ของหนังสือพิมพ์เซเคียวนั้นยิ่งใหญ่มากทีเดียว เป็นสิ่งที่ผูกร้อยเชื่อมโยงจิตใจของสมาชิกกับสมาชิกเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้ทุกคนได้เห็นถึง วิถีทางแห่งความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ด้วยแสงแห่งความเมตตา
友と森が咲き、磯の肩かく何かえし、十九の青春道迷い、哲学語り時はす
อากิสุกินั้นก็ได้ทุ่มเทพลังทั้งหมด ในการทำภาระหน้าที่ในฐานะที่เป็นหัวหน้ายุวชน และการออกหนังสือพิมพ์เซเคียวทุกฉบับด้วย แม้แต่การเดินทางในต่างประเทศครั้งนี้ก็เช่นกัน ขณะที่ให้คำชี้นำและส่งเสริมกำลังใจแก่สมาชิก ในฐานะที่ก็เป็นระดับหัวหน้าคนหนึ่ง เขาก็ต้องถ่ายรูปด้วยตนเอง ก็ใช้เวลาในการเขียนต้นฉบับจนกระทั่งรุ่งสาง แล้วก็ส่งต้นฉบับนั้นไปยัง สำนักงานญี่ปุ่นทางไปรษณีย์อากาศ
しけキリストの道我ゆくと瞳厳しく突き生えて強き鼓動に波をせり。
ชินจินั้นก็ระลึกถึงอาจารย์โทดะ อาจารย์ผู้มีพระคุณ ในครั้งที่ต่อสู้กับสิ่งต่างๆ เพื่อจะทำนิตยสารเพื่อยุวชนที่ชื่อว่า โชงะคุเซนิปปอน ในบทบรรณาธิการนั้น อาจารย์โทดะได้เขียนบทความพิเศษที่ชื่อว่า การแก้ปริศนากับความลี้ลับ ภายใต้คำนำในหัวข้อเรื่อง มารดาแห่งวิทยาศาสตร์ไว้ว่า
深くいかなる虫か知らねども
ผู้ที่กราบไหว้บูชาสิ่งที่ลี้ลับ
今宵は白桜
หรือแปลกประหลาด
と。
ด้วยความตกใจและความหวาดกลัวนั้น ก็คือคนที่ยังอยู่ในยุคสมัยที่ป่าเถื่อน โหดร้าย ส่วนผู้ที่หลงอยู่ในความเชื่อที่งมงาย โดยเชื่อในสิ่งที่ไม่เข้าใจ ทั้งๆที่ยังไม่เข้าใจอยู่อย่างนั้น ก็คือผู้คนทั้งหลายในยุคกลางที่ไม่มีจิตใจเป็นวิทยาศาสตร์ เซอร์ไอแซค นิวตันนั้นค้นพบแรงดึงดูดของโลกได้ ก็โดยการเห็นการตกลงมาของลูกแอปเปิลในสวน ส่วนเจมส์วัตต์ก็มองเห็นการเดือดของน้ำร้อนในการต้มน้ำ และก็ได้ประดิษฐ์เครื่องจักรกลไอน้ำขึ้นมา โทมัส เอดิสันและแมรี่คูรีนั้นก็เป็นบุคคลที่สำรวจตรวจสอบข้อสงสัยต่างๆอย่างจริงจัง และซื่อตรงไม่ใช่หรือ ความพิศวงและความสงสัยนี่เองที่เป็นมารดาของวิทยาศาสตร์
誰どもともは目視見いかに生きなば我が命深淵の月に飛びゆかん涙を拭いいたまり。
ชินจินั้นได้เล่าให้อาคิสึกิฟัง เกี่ยวกับนิตยสารที่อาจารย์โทดะได้พิมพ์ออกมาจำหน่ายนั้น อาจารย์โทดะนั้นต้องต่อสู้อยู่ในจุดที่เป็นขีดจำกัดอย่างที่สุด ในหนังสือพิมพ์เซเคียวนั้นก็มีปรัชญาชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่าพุทธธรรมรวมอยู่ด้วย ปรัชญาที่เป็นสากลของพุทธธรรมที่ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นเสมอภาคเท่าเทียมกัน ในรูปของคำพูดที่เหมาะสมกับสังคม เหมาะสมกับปัจจุบัน และก็ทันสมัยด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ส่งอาคิสึกิไปดูงานที่นิวยอร์กแล้ว ชินจิก็ออกไปชมกรุงวอชิงตันดีซี เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาพร้อมกับคณะเดินทางที่เหลืออยู่ คณะเดินทางได้ไปเยี่ยมชมตึกรัฐสภา ทำเนียบประธานาธิบดีหรือตึกไวท์เฮาส์ อนุสาวรีย์ที่ระลึกวอชิงตัน อาคารที่ระลึกลินคอล์น และสถานที่อื่นๆ หลังจากนั้น คณะเดินทางก็เดินเลียบไปยังอ่างเก็บน้ำไททัน ชื่นชมต้นซากุระ ที่ได้มีการปลูกไว้ที่นี่อย่างมากมาย ประวัติความเป็นมาของต้นซากุระที่นี่ก็ได้รับการปลูกด้วยความปรารถนาของภริยาประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ ยี่สิบเจ็ด คุณยูคิโอะ โอซาคิ ผู้ว่าราชการโตเกียวในขณะนั้น จึงได้จัดส่งต้นอ่อนซากุระจำนวนมากถึง สองพัน ต้นไปให้ในครั้งแรก แต่ก็ไม่ผ่านขั้นตอนการนำเข้า เพราะมีแมลงศัตรูพืชติดไปด้วย ครั้งต่อมาจึงจัดส่งไปให้ใหม่จำนวน สามพัน ต้น จากนั้นต้นซากุระก็เติบโต ออกดอกบานสะพรั่งงดงาม เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนในกรุงวอชิงตัน ชิมิจินั้นหวนนึกถึงเรื่องราวตอนเด็กที่บ้านเกิดในตำบลโคจิยะ อำเภอคามาตะกรุงโตเกียวนั้น ซึ่งก็มีต้นซากุระต้นใหญ่อยู่ด้วย แต่ครอบครัวได้ย้ายบ้านไปแล้วก็ตาม แต่ในช่วงที่สงครามใกล้จะสิ้นสุดเมื่อไปเยี่ยมดูสถานที่ดังกล่าว ปรากฏว่าที่นั่นได้เปลี่ยนไปเป็นโรงงานผลิตเครื่องอาวุธยุทธภัณฑ์ ทั้งบ้านและต้นซากุระได้ถูกโค่นทำลายไปหมดสิ้น เขาจำได้ว่าได้หยุดยืนอยู่ที่นั่นด้วยความรู้สึกที่เหงาหงอยและเสียดายอย่างที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน กรุงโตเกียวก็ต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ ผู้คนจำนวนมากได้ถูกระเบิดเผาผลาญไร้ที่อยู่ บริเวณรอบๆทั้งหมดได้กลายเป็นซากปรักหักพัง ราวกับนรก ชิมิจินั้นพูดกับคณะเดินทางว่า ซากุระที่บานสะพรั่งอย่างสดใสสวยงาม แล้วร่วงโรยไปในทันทีนั้น ทำให้รู้สึกราวกับจะแสดงให้เห็นถึง ความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิตมนุษย์ เนื่องจากพี่ชายของผมก็ได้เสียชีวิตไปเพราะสงครามพร้อมกับบรรดาคนหนุ่มสาวทั้งหลาย เป็นจำนวนมากที่ก็ได้เสียชีวิตไป เมื่อได้อาบพรมด้วยกลีบดอกที่พลิ้วสะบัดร่วงหล่นลงมา ในจิตใจของผมก็บังเกิดความรู้สึกที่ดื่มด่ำใจอย่างลึกซึ้งบอกไม่ถูกขึ้นมา แล้วบทกลอนก็ได้ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เมื่อกลับถึงบ้าน ผมจึงได้เขียนบันทึกบทกลอนดังกล่าวในทันที ด้วยภัยสงคราม ดอกซากุระที่เหลืออยู่และแบ่งบาน กลีบดอกได้ร่วงโรยกระจายทั่วท้องฟ้าสีคราม มีผู้พรรณนาว่า ซากุระที่ร่วงโรย และซากุระที่เหลืออยู่ ก็จะเป็นซากุระที่ร่วงโรย ซากุระที่ยาววัยหลายร้อยหมื่น เหตุใดจึงร่วงโรยไป ร่วงโรยไปเล่า ณ ทะเลใต้อันแสนไกล ซากุระที่บาดเจ็บ กิ่งก้านต้องเจ็บปวด กับการเบ่งบานไม่เต็มที่ เพื่อนที่เหลืออยู่ก็เช่นกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง คงไม่มีใครรู้เห็นว่าร่วงโรยไปแล้วหรือไรสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นนิจจังหรืออนิจจัง แม้ไม่รู้ถึงสิ่งนั้น แต่ก็ร่วงโรยไปเสียแล้วหรือ ซากุระที่ร่วงโรยและซากุระที่เหลืออยู่เอ๋ย ในชั่วนิรันดร์จงเบ่งบานโชยกลิ่นหอม พร้อมกับสายลมแรง ในฤดูใบไม้ผลิเถิดชีวิตของชินิจิ เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ได้พบกับเรื่องราวของสงครามมาตั้งแต่เด็ก เกิดตายตายเกิด นิจจังและอนิจจัง และจากตรงนี้ การเดินทางแสวงหาปรัชญาของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากการพบกันโดยบังเอิญกับอาจารย์โจเซอิโทดะ จึงได้มาถึงซึ่งการรู้จักกับธรรมะที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตที่เรียกว่าพุทธธรรมชินิจิเงยหน้ามองดูต้นซากุระที่อยู่บนฝั่งอ่างเก็บน้ำไททัน พลางก็กล่าวกับคิโยฮาระว่า ตอนที่ผมมองดูซากุระที่บานสะพรั่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้น ผมก็ได้แต่งกลอนขึ้นมา และที่นี่ก็เช่นกัน คงจะต้องมีคนที่มองดูซากุระที่ถูกปลูกและส่งมาจากประเทศญี่ปุ่น แล้วบังเกิดจิตใจสงบอ่อนโยนลงอยู่บ้างนะครับ แม้ระหว่างประเทศกับประเทศ จะทำสงครามกันก็ตาม คุณคิโยฮาระจึงกล่าวว่า ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยนะครับ ชาวต่างประเทศที่มาเยือนประเทศญี่ปุ่น แล้วได้เห็นดอกซากุระแล้วเนี่ย ทุกคนต่างก็กล่าวกันว่า ไม่อาจจะลืมความงดงามดังกล่าวได้เลยนะคะคณะของชินิจิได้ออกเดินทางจากกรุงวอชิงตันในตอนบ่าย และมาถึงนิวยอร์กในเวลาเย็น เพื่อเตรียมออกเดินทางจากอเมริกามุ่งสู่เมืองเซาเปาลู ประเทศบราซิลในวันรุ่งขึ้น การเดินทางด้วยเครื่องบินที่ต้องใช้เวลามากกว่า สิบ ชั่วโมง สภาพร่างกายของชินิจิขณะนั้นจัดได้ว่าทรุดโทรมและเลวร้ายอย่างที่สุด ขณะที่พักผ่อนร่างกายอยู่บนเตียงนอน เขานั้นหยิบรูปถ่ายของอาจารย์โทดะที่เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อนอก หวนนึกถึงภาพเหตุการณ์ในช่วงท้ายชีวิต ห้า เดือนก่อนที่อาจารย์โทดะจะถึงแก่อนิจกรรม วันนั้นอาจารย์โทดะล้มป่วยอย่างหนัก จนชินิจิต้องพยายามหยุดยั้งการเดินทางไปฮิโรชิมา ร่างกายของอาจารย์โทดะนั้นซูบเซียว ผอมอย่างผิดตา เขานั้นเตรียมใจพร้อมแล้วที่จะถูกดุ และก็ได้พูดขอร้องอย่างเอาเป็นเอาตายกับอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ การไปฮิโรชิมาครั้งนี้ได้โปรดงดเถิดนะครับ ขอความกรุณาด้วยครับ โปรดพักผ่อนร่างกายสักระยะหนึ่งก่อนเถิดนะครับ โอเนไงชิเตะคุดาไซ อาจารย์ชิดะได้กล่าวกับชินิจิว่า เรื่องแบบนั้น สามารถทำได้ใช่นั้นหรือ ทำไม่ได้ใช่ไหม วาตชิวะนาคิรบานาริมาเซน ในฐานะทูตของพระพุทธ จะให้เลิกล้มสิ่งที่ครั้งหนึ่งตั้งใจไว้แล้วได้อย่างไร ถึงฉันจะตาย ก็ต้องไปให้ได้ ชินิจิ นั่นเป็นความศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่หรือ เธอกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่นะ เสียงของอาจารย์นั้นมีอารมณ์เร่าร้อนรุนแรง ขณะที่ยังคง ดังก้องกังวานอยู่ในหูของชินิจิ อาจารย์นั้นสอนผมด้วยร่างกาย สิ่งนี้ ก็คือ วิถีของผู้นำแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาลนั่นเอง ประเทศบราซิล เป็นประเทศที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของลูกโลกพอดี เมื่อคิดว่าเพื่อนสมาชิกจำนวนมากกำลังรอคอยกันอยู่ที่นั่น ชินิจินั้นจึงคิดว่าไม่ว่าจะอย่างไร ก็จะต้องเดินทางไปให้ได้ เขานั่งลงที่เก้าอี้ห้องพักในโรงแรม และก็เริ่มต้นสวดไดมคุหรือคำว่านัมเนียวโฮเรงเงเคียวอย่างเอาจริงเอาจังต่อหน้าโอมาริ หรือมหนชนองค์เล็กที่สามารถพกพาติดตัวได้ เป็นการสวดอธิษฐานอย่างจริงจังด้วยใจหนึ่งเดียวที่จะดึงเอาพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ออกมาจากภายในร่างกายของตัวเอง ในขณะเดียวกันนั้น ทางฝ่ายของจูโจนั้นก็ขบคิดมาตลอด ตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วว่า ควรจะหยุดยั้งการเดินทางไปประเทศบราซิลของชินิจิ ทั้งนี้เพราะ สภาพร่างกายของชินิจินั้นทรุดหนักลงตามเวลาที่ผ่านมาในแต่ละวัน ถ้าหักโหมเกินกำลัง ประธานยามาโมโตะ คงจะต้องล้มลงอย่างแน่นอน ดังนั้นในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบ จึงไม่อาจนิ่งเฉยหรือไม่พูดอะไรเลย จูโจได้ลองปรึกษาหารือกับระดับหัวหน้าคนอื่นๆแล้วเช่นกันก่อนที่จะตัดสินใจมาพบกับชินิจิ เขาจึงมาเคาะประตูหาอาจารย์ยามาโมโตะ อาจารย์ครับ เปิดประตูด้วยครับ ชินิจินั้น ได้ออกมาเปิดประตูและพูดขึ้นว่า อ้าว จูโจดอกหรือ ซื้อของเสร็จแล้วหรือ จูโจ ครับ ไปซื้อกลับมาแล้วล่ะครับ ชินจิ ไปถึงที่ไหนกันล่ะครับ จูโจ ที่ห้างสรรพสินค้านั่นแหละครับ มีสินค้าญี่ปุ่นมากมายอย่างไม่คาดคิดเลยนะครับ เมื่อพูดจบแล้ว จูโจได้ขยับนั่งตัวตรง พร้อมกับเกร็งใบหน้าพูดขึ้นมาว่า อาจารย์ครับ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยากจะเรียนให้ทราบจริงๆ แต่ อาโน ชินจิ มีเรื่องอะไร จูโจ คือว่าจะขออนุญาตพูดเรื่องการไปบราซิลในวันพรุ่งนี้นะครับ อยากให้อาจารย์อยู่พักอยู่ในอเมริกาอย่างนี้ก่อน พวกกระผมจะเดินทางไปบราซิลเท่านั้นนะครับ ชินจิมองหน้าจูโจด้วยท่าทีที่ตกใจ จูโจนั้นก็ได้กล่าวอย่างรวดเร็วด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ต่อไป ที่อาจารย์มีร่างกายสภาพทรุดโทรมอย่างหนัก หากยังหักโหมและเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย สิ่งนี้จะไม่สามารถเอากลับคืนมาได้นะครับ และถ้าอาจารย์ล้มลง สมาคมก็จะสูญเสียเสาหลักไป กระผมนึกไม่ออกเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ความจริงแล้วผมควรทักท้วงอาจารย์ก่อนหน้านี้ให้เร็วที่สุด แต่พอมาอยู่ต่อหน้าอาจารย์ทีไรก็พูดไม่ออกทุกที จึงใคร่ขอความกรุณาได้โปรดหยุดพักเถิดนะครับ คุณจูโจ ขอบคุณนะครับ แม้จะกล่าวเช่นนี้ แต่ชินจิก็จ้องมองดูจูโจด้วยเช่นกัน ดวงตาคู่นั้นเปลี่ยนไปด้วยเปลวไฟแห่งความตั้งใจอันแน่วแน่และลุกโชน แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นจริงจังว่า แต่ผมจะไปครับ เพื่อนสมาชิกกำลังรอผมอยู่ เรื่องการยกเลิกหรืออื่นๆ ทั้งๆที่ทุกคนกำลังรออยู่นั้น ไม่สามารถทำได้อย่างเด็ดขาด การเดินทางเยือนบราซิลนั้น เป็นจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ของการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่หรือ เรื่องที่อาจารย์โทดะจะถอยกลับกลางคันในระหว่างการต่อสู้นั้น มีสักครั้งหรือครับ ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โทดะ ฉะนั้นจะต้องไปให้ได้อย่างเด็ดขาด และถ้าจะต้องล้มลงแล้ว ก็ให้ล้มลงไปเสียดีกว่า ไม่ใช่หรือครับ จูโจนั้นกลืนน้ำลายดังเอื้อก เขาทำท่าคล้ายกับจะพูดโน้มน้าวอีก แต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้อีก เขาได้ฟังสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจอันมั่นคงแน่วแน่ของชินิจิ จึงรู้ว่าไม่มีถ้อยคำใดจะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาได้ นอกจากจะเกิดความซาบซึ้ง ตื้นตันใจ และมองดูชินิจิด้วยในตาที่เปียกชื้นและกล่าวขึ้นว่า อาจารย์ครับ กระผมเข้าใจดีแล้วล่ะครับ ก็ไม่ทราบจะกราบเรียนขออภัยอาจารย์อย่างไรดี จะมีก็แต่เพียงว่า กระผมจะติดตามอาจารย์ตลอดไปจนถึงที่สุดละครับ ชินจิ ไปกันเถอะ ไปจนสุดทะเล แทนอาจารย์โทดาด้วยกันรอยยิ้มปรากฏออกมาที่ใบหน้าของชินิจิ จิตใจของเขานั้นโลดแล่นทะยานออกไปยังประเทศบราซิล โลกใหม่ที่เขาเองก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน